สุโข พุทธานัง อุปาโท สุขา สัทธัมมเทสนา สุขา สังฆัสสะ สามัคคี สามัคคานัง สุโข ทิวา ตปติ อาทิตโจ รันติง อาภาติ จันทิมา สันนัทโธ ขัตติโย ตปติ ชายี ตปติ พราหมโณ
ปักไว้ส้ม
อัฏฐสะ พมโหรัตติง พุทโธ ตปติ เตชะสา
นี่ปักไว้ส้ม
วิริโย
ปักไว้ ปักไว้นี่
สัมปันนา สุขะธัม
อู้ ปักไว้ม่วง จ้า เราปักไว้ให้ปักไว้
ทันโต สัปปุริสาโลเก
นี่ นี่ เอาบักม่วงก็ได้ปู่
ติวุจจเร สันติปา
บักม่วงก็ได้ปู่ มันไกลกันโพด บักม่วง เออ มันไกลกันโพด
วัญจนา
ตอนต่อไป
มาตาปิ จะเมฆันตาชาต
เออ ได้แล้ว
สมาสุวรรณภูมิง
ติดตามตอนต่อไปเลย
โสนุตตรามหิทธิกา ปิสาเจนิตมิตวานพรหมชาลัง อาเทสยุง เอเต สัพเพยักขา ปรายันตุ อากาสถาจะภุมมตา เทวนาคามหิทธิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จีรังรักขันตุสาสนัง อากาสถาจะภุมมตา เทวนาคามหิทธิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จีรังรักขันตุปาณิโน อากาสถาจะภุมมตา เทวนาคามหิทธิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โสตถิง คัจฉันตุเทวตาคตา ก็กระผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่พระครูสุวรรณสารวิสุทธผู้เป็นองค์ประธานสงฆ์คล้องพวงมาลัยให้แก่พญาช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยความเคารพกราบอาราธนาครับ อีกตัวหนึ่งก็ขอเจริญพรคุณแม่ประธานคุณแม่ตุ่น ชื่อเล่นเนาะ ชื่อจริง ชื่อจังได๋ คุณแม่ไพจิตร แต่ว่าเอาแม่ตุ่มเนี่ยล่ะ ผู้ขาคนบ้านๆ นะ
แม่ตุ่มเวลาจะค่อยรู้จัก แม่ไพจิตร
ครับ เอาตัวใหญ่น่ะ